สวัสดีค่ะ และสำหรับในช่วงนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กันกับที่งานของ Big Motor Sale ค่ะ แต่สำหรับในช่วงนี้ค่ะ เรามาอยู่กันที่บูธของ XPENG นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดี你好你好欢迎大家来参加
เออ
我们的活动啊在 XPENG และสำหรับในช่วงนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับทางท่านผู้บริหารขออนุญาตให้แนะนำตัวเองให้กับชาว
ค่ะ
banmuangonline ได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาว banmuangonline นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าดิฉันอภิวรรณ สิงห์ทวีศักดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร XPENG ประเทศไทย ยินดีที่ได้มาคุยกับทุกท่านวันนี้นะคะ แล้วก็พาท่านเยี่ยมชมบูธของ XPENG ในงาน Big Motor Sale ของปีนี้ด้วยกันค่ะ
อ่าและสำหรับในวันนี้เห็นทราบมาว่า
ค่ะ
อยากจะมาแนะนำกับตัว จี ซิก ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัว XPENG จี ซิก อะค่ะ เป็น New จี ซิก ที่เราเพิ่งเปิดตัวเมื่อวานนี้เองค่ะ
ว้าว
ซึ่งอย่างที่บอกว่าตัวนี้เรามีการปรับสเปคจากการที่เราฟัง feedback จากลูกค้าคนไทยอะค่ะ ลูกค้าคนไทยอยากได้ Ambient Light เราก็จะมี
อืม
Ambient Light เพิ่มให้แต่
อา
Ambient Light เราจะไม่ได้เป็นลายเส้นปกตินะคะ ก็จะเป็นแบบซี่ หรือแม้แต่หน้าจอต่างๆ การปรับต่างๆอะค่ะ XPENG จะคำนึงถึงความต้องการของลูกค้าเป็นหลักค่ะ
ว้าว อันนี้ก็คือเป็นแบบโฉมใหม่
ค่ะ โฉมใหม่เลยค่ะ
อา
ก็อย่างที่บอกว่า XPENG จะเด่นเรื่องเทคโนโลยี
ค่ะ
ซึ่งของเราเรามั่นใจในเรื่องของความเสถียรและก็ความเนียนในการขับ
อืม
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ผู้ชมทุกท่านให้มาเที่ยวงาน Big Motor Sale มาแยะมาแวะเยี่ยมบูธของ XPENG ประเทศไทย ซึ่งต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ XPENG ประเทศไทยเข้าบูธในงาน Big Motor Sale ด้วยตัวเอง เพราะว่าปีที่ผ่านมาเราจะให้ทาง dealer เป็นคนเข้านะคะค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าใครที่สนใจมาเจอกันที่บูธ XPENG จะมีเป็นราคาพิเศษอะไรยังไง มีอะไรให้บ้างไหมอะคะ
อ๋อ ก็ต้องบอกว่าของทาง XPENG อะค่ะ เราจะโฟกัสเรื่อง One Price Policy เพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำแต่ว่าเราจะปรับเรื่องของพัฒนาการบริการต่างๆ
อา ค่ะ
อย่างไรก็ตามในงาน
อืม
Big Motor Sale ก็ต้องมี Special บ้างอยู่แล้วนะคะ
อื ม
ก็จะเป็นเรื่องของการให้คะแนน Mobilize เพิ่มเติม ก็คือตัว จี ซิก จะได้คะแนน Mobilize หกพัน คะแนน ส่วน เอ็กซ์ ไนน์ เราก็มีนะคะ เอ็กซ์ ไนน์ Executive ก็ได้คะแนน อ่า Mobilize เก้าพัน คะแนน ซึ่งสามารถจะใช้ไม่ว่าจะซื้อซื้อสินค้าใช้บริการเกี่ยวกับ Car Care หรือว่าที่พักโรงแรมในห้างสรรพสินค้าก็ใช้ได้ค่ะ
ว้าว ก็เรียกได้ว่ามีโปรโมชั่นจุใจอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ก็เชิญชวนทุกท่านสามารถมารับชมกันได้นะคะกับ
ใช่ค่ะ
XPENG New จี ซิก นั่นเองที่งาน Big Motor Sales นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับใครที่บอกว่าสนใจอยากจะทราบข้อมูลรายละเอียด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่น
อืม
อ่าราคาต่างๆก็สามารถมาสอบถามกันได้ที่บูธแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ
ราคาค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ不要忘记来看看哦 XPENG จี ซิก Yeah
Yes
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ พี่ขอบคุณค่ะ
ขอบ